สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในช่องZITTIRAKในอาตี๋รีแอคชั่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมา reaction เพลง 1 เพลงนะฮะจาก Kiddo Record นั่นเองนะครับจากน้องเพนนะครับถ้าตอนนี้เธอไม่มีเขา What If นั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะซึ้งจะเศร้า เรียกอารมณ์ความเจ็บปวดได้มากแค่ไหนไปดูกันเลย เพลงน่ารักมาก
เฮ้ยทำไมอ่ะ
อ่านเพลงอยู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
่
เออเพื่อนมาแล้ว
โอเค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 อ่ะปะปะปะ
เราทำกันบ้านเลยไหม อะไรกัน
เธอไม่รู้สึกใช่ไหม ทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกัน
เสียงน้องมีเสน่ห์มากเลยนะ
เธอเล่าอะไรให้ฟังเธอรู้ไหมฉันไม่เก็ตเลยเพราะว่าฉันมองแต่หน้าเธอ เธอไม่รู้สึกใช่ไหม ทุกครั้งที่เรายืนอยู่ข้างกัน ที่เสียงของฉันมันสั่นทั้งที่ก็ไม่ได้หนาวเลยรู้ไหมว่าฉันเอาแต่คิดถ้าในตอนนี้เธอไม่มีเขา เธอนั้นจะหันมามองฉันไหม ฉันยัง พอจะมีโอกาสหรือเป้ล่าพอจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะได้รักกันแต่ในตอนนี้เธอไม่มีเขา
โอ
แต่เวลานี้นั้นมีเพียงแค่เราฉันยังพอจะมีโอกาสหรือเปล่าพอจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะได้รักกัน
โอ้ยน่าสงสาร
วันนั้นที่เธอทักมาเธอนั้นจะรู้ไหมว่าแค่ฉันนั้นได้ยินเสียงเธอก็รู้สึกดีแค่ไหนต่อให้เรื่องที่พูดมา จะไม่แค่เรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเราเลยสักครั้ง ถ้าในตอนนี้เธอไม่มีเขา เธอนั้นจะหันมามองฉันไหม ฉันยังพอจะมีโอกาสหรือเปล่าพอจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะได้รักกันแต่ในตอนนี้เธอไม่มีเขา แต่เวลานี้นั้นมีเพียงแค่เรา ฉันยังพอจะมีโอกาสหรือเปล่าพอจะเป็นไปได้หรือเล่าที่เราจะได้รักกัน ถึงแม้โลกนี้จะไม่มีเขา ข้างๆเธอมีแต่ความว่างเปล่า มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีโอกาส ที่เธอนั้นจะมารักกัน
เพลงติดหูเหมือนกันนะครับเนี่ย
ถ้าในตอนนี้เธอไม่มีเขา เธอนั้นจะหันมามองฉันไหม ฉันยังพอจะมีโอกาสหรือเปล่า พอจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะได้รักกันถ้าในตอนนี้เธอไม่มีเขา ถ้าเวลานี้นั้นมีเพียงแค่เรา ฉันยังพอจะมีโอกาสหรือเปล่า พอจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะได้รักกัน
ถึงตอนนี้เธอไม่มีเขา เธอก็ไม่เลือกเราอยู่ดี โอ้โห เศร้า
ถ้าในตอนนี้เธอไม่มีเขา เธอนั้นจะหันมามองฉันไหม ฉันยัง
นี่ฟังรอบเดียวร้องได้เลยนะครับ
พอจะมีโอกาสหรือเปล่า พอจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะได้รักกัน
และนี่ก็คือ What If จาก paiiinntt นะครับถ้าตอนนี้เธอไม่มีเขาจาก Kiddo Record นั่นเองอุ้ยเพราะมากเพราะว่าฟังเมื่อกี้รอบเดียวร้องตามได้เลยนะครับ ยังไงก็อยากให้กำลังใจน้องด้วยแล้วก็ค่ายนี้ด้วยนะ ค่ายใหม่ภายใต้สังกัด LOVEiS นั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เต้ยด้วยนะครับ จะมา reaction เพลงใหม่ๆ แน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงไปแล้วครับ บ๊ายบาย